สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลงทุน.invest ครับผม วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ มาคุยกันครับ เป็นคำทำนายที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของหลายๆ คนไปเลยก็ได้นะครับ เมื่อสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Bank of America หรือ BofA เนี่ยเขาออกมาฟันธงเลยครับว่าในปี 2026 หุ้น Amazon จะกลับมาทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งได้อีกครั้ง โห ฟันธงกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย การที่สถาบันการเงินระดับโลกกล้าพูดแบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรเด็ดๆ ซ่อนอยู่แน่เลยค่ะ แล้วอะไรล่ะคะที่เขามองว่ามันคือไพ่ตายที่จะพา Amazon พลิกกลับมาเป็นที่หนึ่งได้ นั่นแหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูอนาคตที่สดใสในปี 2026 นะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องที่เพิ่งผ่านมากันสักนิดหนึ่งก่อน เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมคำทำนายนี้มันถึงน่าสนใจเป็นพิเศษ ก็เพราะว่าปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานของ Amazon ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยครับ ใช่เลยครับ ในปี 2025 ทั้งปีเนี่ย หุ้น Amazon ให้ผลตอบแทนบวกแค่ 5%เท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเทียบกับดัชนีตลาดหุ้นใหญ่ ๆ อย่าง S&P 500 หรือ NASDAQ ที่บวกกันไปเยอะกว่ามาก ก็ต้องบอกว่า Amazon แพ้ตลาดอย่างชัดเจนเลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการ comeback ที่น่าติดตามมาก ๆ เอาละครับ มาดูกันที่ไพ่ตายใบแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Amazon เลยครับ ก็คือ Cloud AI หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Amazon Web Services หรือ AWS นั่นเองครับ BofA เชื่อว่านี่คือเครื่องยนต์หลักเลย ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตครั้งใหญ่นี้ เดี๋ยวค่ะ บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับคำว่า AWS เท่าไหร่ ช่วยอธิบายแบบง่ายๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันคืออะไรกันแน่คะ ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ AWS เนี่ยก็เหมือนกับบริการให้เช่า สมองกลที่ใช้ประมวลผล กับตู้เก็บของ หรือพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดยักษ์บนอินเทอร์เน็ตครับ คือแทนที่บริษัทต่างๆ จะต้องลงทุนสร้างศูนย์ข้อมูลของตัวเองให้วุ่นวาย ก็แค่มาเช่าใช้บริการจาก Amazon แทน ซึ่งมันทั้งสะดวกและประหยัดกว่ากันเยอะเลยค่ะ แล้ว AI มันมาเกี่ยวกับการฟื้นตัวของ AWS ยังไง จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ หลักๆ เลยนะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือ เขามีการปรับเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ทำให้ทิศทางด้าน AI ชัดเจนขึ้นมาก ข้อ 2 คือ การพัฒนาชิป AI ของตัวเองที่ชื่อว่า Trainium ซึ่งจุดเด่นสำคัญเลยคือ ต้นทุนต่ำ และข้อ 3 คือ การเอาความคุ้มค่าตรงนี้แหละครับ ไปดึงดูดลูกค้าองค์กรที่อยากใช้ AI แต่ก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่ รู้ไพ่ใบแรกไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันต่อที่ไพ่ตายใบที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ซึ่งก็คือธุรกิจดั้งเดิมที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่างค้าปลีกนี่เองค่ะ ใช่แล้วครับ แต่คราวนี้ Amazon ไม่ได้มาแบบเดิมๆนะครับ เขากำลังจะใช้ AI เข้ามาพลิกโฉมประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ มันคือผู้ช่วย AI ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Rufus ครับ Rufus เนี่ยไม่ใช่แค่ช่องค้นหาสินค้าธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือผู้ช่วยอัจฉริยะที่เราสามารถแชทคุยด้วยได้เลย จะถามคำถามที่ซับซ้อน หรือให้ช่วยเปรียบเทียบสินค้าให้หน่อยก็ทำได้หมด เหมือนมีพนักงานขายที่เก่งมากๆ มาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเลยครับ ซึ่งสิ่งนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า agentic future คืออนาคตที่ AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือให้เราสั่งงาน แต่มันจะเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยจัดการเรื่องต่างๆ ให้เราโดยอัตโนมัติเลย ลองนึกภาพว่าแทนที่เราจะต้องมานั่งค้นหาสินค้าเอง AI จะเข้าใจเลยว่าเราต้องการอะไร แล้วก็จัดการเรื่องช้อปปิ้งให้เสร็จสรรพ มันจะทำให้ประสบการณ์บน Amazon สะดวกสบายและตรงใจมากขึ้นไปอีกระดับเลยครับ ฟังดูน่าตื่นเต้นทั้งสองไพ่ตายเลยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวคิดสวยหรูหรือเปล่าคะ หรือว่ามีตัวเลขที่เป็นรูปธรรมออกมาสนับสนุนคำทำนายนี้ด้วย มีแน่นอนครับ BofA เขาคาดการณ์ตัวเลขไว้ชัดเจนเลย อย่างแรกคือรายได้รวมในปี 2026 ครับ คาดว่าจะพุ่งไปแตะระดับ 8 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่ตลาดโดยรวมคาดการณ์ไว้อีกนะครับ และที่น่าทึ่งยิ่งกว่ารายได้ก็คือกำไรครับ เขาคาดว่ากำไรจากการดำเนินงานจะเติบโตแบบก้าวกระโดดถึง 25%เลยทีเดียว ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากการเติบโตของธุรกิจโฆษณา แล้วก็ประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ในคลังสินค้าที่ช่วยลดต้นทุนได้มหาศาลเลยครับ จากปัจจัยบวกทั้งหมดนี้ BofA ก็เลยให้ราคาเป้าหมายของหุ้น Amazon ในปี 2026 ไว้ที่ 303 ดอลลาร์ต่อหุ้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันก็ถือว่ายังมีupside หรือช่องว่างให้ราคาหุ้น ปรับตัวขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลย
พอพูดถึงราคาเป้าหมายที่สูงขนาดนี้ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วค่ะว่า แล้วตอนนี้หุ้น Amazon แพงไปแล้วหรือยังคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ถ้าเรามาดูที่ค่า PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร โดยอิงจากกำไรที่คาดการณ์ในปี 2027 นะครับ จะเห็นว่า Amazon มีค่า PE อยู่ที่ประมาณ 25 เท่า ซึ่งเมื่อเทียบกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อื่น ๆ อย่าง Microsoft หรือ Google ก็ถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกันเลย ไม่ได้แพงกว่าแต่อย่างใด และที่น่าสนใจคือยังถูกกว่าหุ้นค้าปลีกอย่าง Walmart ที่มี PE สูงถึง 35 เท่าด้วยซ้ำครับ เรียกได้ว่าราคายังสมเหตุสมผลมาก ๆ ครับ และนี่คือบทสรุปจากนักวิเคราะห์ของ BofA ครับ เขาบอกว่า ด้วยโมเมนตัมของคลาวด์ที่กำลังเร่งตัวขึ้น และโอกาสทำกำไรที่เติบโตเกิน 20%ทำให้ Amazon กลายเป็นหุ้นกลุ่ม Large Cap Internet ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากเลยครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดให้ฟังกันอีกสักครั้งดีไหมคะ ว่าทำไม Amazon ถึงเป็นหุ้นที่น่าจับตามองเป็นพิเศษในปี 2026
ดีเลยครับ มาทบทวนกันให้ชัดๆ อีกทีครับ
เหตุผลหลัก 2 ข้อหรือ 2 ไพ่ตายที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ ข้อแรก พลังของ AI ที่กำลังจะเข้ามาปลุกธุรกิจคลาวด์หรือ AWS ให้กลับมาเติบโตอย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง โดยมีจุดขายคือเรื่องความคุ้มค่านั่นเองค่ะ และข้อ 2 คือการปฏิวัติวงการค้าปลีกด้วยผู้ช่วยช้อปปิ้งอัจฉริยะอย่าง Rufus ที่จะมาเปลี่ยนวิธีการซื้อของออนไลน์ของเราไปตลอดกาลค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของคำทำนายที่น่าจับตามองจาก Bank of America ค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่า Amazon จะสามารถกลับมาทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งได้สำเร็จจริงหรือไม่ คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามลงทุน.invest และพบกับเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ